แหมเห็นเปียโนแล้ว
ไม่ได้เจอกันนาน
นานแค่ไหน
ฮะนานมาก นานมากนี่พี่มานานยังครับ
นานม
เอ๊ะเอ๊ะ
นานมากแล้วมารอไงมารอน้อง
อันนี้พี่ปิ่มมานานแล้วเหรอ
อะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
บร จิ้มจิ้มจิ้มทักทายเออ
แม่
เอ๊ะ
ฮะ
หายไปไหนคนนึงเนี่ยครับ
เดี๋ยวตามมา
เดี๋ยวตามมา
ใครนะครับ
ไม่แต่ว่าวันนี้คือเรามาเล่นเกมกัน
ใช่ครับเพราะว่าวันนี้จะเป็น One Day Fin House ที่จะมีแต่ความฟิน
แบบ
และฟินแรกคือ
เฮ้ย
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 ใครเอาซองจดหมายไป
อะไรอ่ะ
อะไรวันนี้
วางไว้ตรงนั้น จดหมายยังเป็นทางการมีตาม
ผมว่าเป็นเช็คตังค์แน่เลย
เช็คตังค์ว่ะ
ของพี่นั้นน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยรีบเปิดเฮ้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะ
ยาวเลย ยังไง
เกมย่องเบาเข้าบ้านติดติดตี้ติดติดตี้ติดอะไรวะติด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 
น่าจะใช่พี่
ก็เล่นด้วยนะ
อันนี้คือพี่อ่านถูกใช่ไหม
มั่ว
มั่ว
จริงๆก็อ่านอย่างนี้แหละ
พี่อ่านกติกามันก่อน
กติกาเอ้ยเฉียบ
กติกา
มาน้อยๆมา
เราก็พูดไม่ถูกเหมือนกันนะ
ถูกครับ
เฮ้ย
อ๋อ
มันถูกใจเหรอ
บอสถูกใจบอสชอบ
เรา
5 4 3 2 1
3 2กติกาชายหนุ่มทั้ง5คนนะครับจะต้องติดไก่โอ๊กไว้ที่เท้าจะต้องย่องเบาเข้าบ้านไปหยิบลูกกระดิ่งกลับมาให้ได้หยิบได้ทีละ1ลูกเท่านั้นใครหยิบได้3ลูกขึ้นไปจะได้รับรางวัลส่วนเอิญเอิญจะเป็น spy สาว
เฮ้ย
ที่ถูกปิดตาไว้
อ๋อเป็นเกมแบบปิดตา
อ๋อ
ทั้ง 5คนจะเดินได้เฉพาะตอนที่เอิญเอิญพูดว่า One Fin House หยุดภารกิจของเอิญเอิญคือกำจัดผู้เล่นให้ได้3คนขึ้นไปโดยการฉีดน้ำใครที่โดนเอิญเอิญฉีดจะต้องออกจากเกมไปทันทีเกม้
โอ ย
มีเวลา3นาที
แล้วมีบทลงโทษไหมอ่ะ
จะฉีดโดนได้ยังไงอ่ะ
มีบทลงโทษไหมครับหรือว่าไม่มี
ตามเสียงอะมีไก่โอ๊กอะเขาเหยียบ
สามนาที
มี
ปั๊บเนี่ยโอ๊กโอ๊ก
สาม
เฮ้ย
อ๋อเหมือนอีเกมนั่นเลยอีเกมที่โดนตีอ่ะ
ไก่โอ๊
อ๋อ
เขาเดินมาโอ๊กโอ๊ก
แต่ว่าต้องเดินเบา
เออ
ปกติที่เราจะเห็นตามโซเชียลที่แบบเขามีคนหนึ่งคอยตีเหยียบปุ๊บเขาจะหันตามเสียงไง
อ๋อ อ๋อมีคนตี
3 นาทีสั้นจัง
เพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกานะครับเรา
เสียเวลา
ขอบคุณครับ
เออ
เราไปทดลองเล่นกันดีกว่า
เอาโอเค
ไป
ชนะอยู่แล้วผมชนะอยู่แล้ว
โกโกวาโก
มันจะตลกมากเหมือนที่เขาตีอ่ะ
ก็ได้
เฮ้ยอย่ายิง
หยอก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 
อย่า
ไม่ต้องเล่นก็ได้อย่างนั้นน่ะ
ดูแย่ตั้งแต่ขึ้น อุ้ย
เจ็บไหม
อ้าวแล้วอย่างเงี้ยมันจะมีเสียงได้ไง
พี่อูไก่คอหัก
ไก่คอหัก
ไก่คอหักพี่อูทำไก่ได้ยังไง
ไอ record ไว้ไออูเล่นจนไก่คอหัก
พี่ต้องกินไก่
กินไก่เข้าไป
หยุด
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
โอ้ยหา ความรักความเมตตา ไปต่อหยุด หยุด ไปต่อหยุด ไปต่อหยุด ไปต่อ หยุด ไปต่อ เป็นว่าหยุด ไปต่อ เป็นว่าหยุด ไปต่อเป็นว่าหยุด ไปต่อ ไปต่อ เป็นว่าหยุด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  ไปต่อ หยุด ไปต่อ หยุด ไปต่อหยุด
ได้ไหมถ้ามีใครสักคน
สติยังเหลือไหมเนี่ย อยู่ไปต่อ หยุด ไปต่อ
อยู่ซ้ายเนินเฮ้ยขวาเนินขวาเนินขวาเนินเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
หยุด ไปต่อ อันนี้เหรอหยุด
เลี้ยวไม่ใช่
น้ำมันกระจก
หน้าข้างหน้าด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้า
ไปต่อ
บอกเข้าซ้ายบอกเข้าขวาอยู่หลังอยู่หลัง
บอลอยู่ข้างหลังเออ
หลังเอินหลังเอินยิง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 
ไปต่อ
อยู่ในม่านอยู่ในม่านอยู่ในม่าน
เฮ้ย
ไปต่อ
เฮ้ยเอาม่านบังอ่ะเฮ้ย
ไปต่อ
เนี่ยจริงๆโดนยิงแล้วเนี่ยจริงๆโดนยิงแล้ว
เฮ้ยเอินข้างหน้าเอินหน้าเอิน หน้าเอินไม่มีตรงนั้น
ใครอ่ะใครอ่ะ
ละพอแต่เปิดผ้าม่านกั้ง ผ้าม่านกั้ง
หยุดหยุดหยุด
Run.
จบไปแล้วนะครับย่องเบาเข้าบ้านนะครับเอิญเอิญก็ชนะไปเพราะว่ากำจัดไปได้3คนนั่นก็คือบอส ออฟโรดแล้วก็ไดมอนด์นะครับส่วนผู้ชายก็มีเรา2คนแล้วก็เด็กมา3อันนะครับผมแล้วก็ตาอู่นะครับ
และเราจะเป็นไรนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
โอเค
เฮ้ย
พี่เอิญเดี๋ยวขอพี่เอิญใส่ที่ปิดตาอีกทีนึงขอ insert ก่อน
โอเค
นะ
ฮะฮะ ฮะ อ้าอ้า
insert หัวเราะหัวเราะ insert แบบหัวเราะ ทำเป็นหัวเราะ
ทำเป็นหัวเราะนะ
1 2 3ทำเป็นหัวเราะ
ได้
ขอบคุณค่ะ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
สุขสันต์วันเกิดนะ
ครับผมเพราะว่า
เทปนี้จะ on วันที่ 6 มีนาซึ่งตรงกับวันเกิดเอิญเอิญพอดี
ขอบคุณค่ะ
เป่าเทียนอธิษฐานจ้ะ
ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็ขอให้ดังๆปังๆกันทุกคนเลยค่ะ
เย้
โดนไก่ปักใช่
เออ
ใช่ ไก่มันแข็ง
กินข้าวค่ะกินข้าว
โอ้ย
กินข้าวกัน
พิซซ่าเหรอ
หนูชนะใช่ไหม
นี่สินะรางวัลของผู้แพ้
เฮ้ยเราชนะ
เราไม่สนใจรางวัลตัวเองเท่าไหร่เราสนใจของกินของผู้แพ้มากกว่า
เฮ้ย
อ้าว
ข้าวและไข่ต้ม2ฟอง
กับน้ำปลาเหรอ
ปลา
ไม่อันนี้คือผมกินได้แค่นี้ครับ
ใช่
ผมไม่น่าตบมือเลยเมื่อกี้เนี่ย
แล้วเดี๋ยวเราจะกินจริงๆเราก็จะกินไม่ให้เหลือจริงๆด้วย
และน้ำใจมีบ้างไหม
อยากกินหรอ
อยากกินไหมครับ
เอาสิครับเอาสิครับ
ขอกินด้วยนะครับ ขอกินด้วยนะครับ
พี่ฟิล์มครับ
เฮ้ยกินเลยเหรอ
กินให้เสียสละ
ไม่
เฮ้ยพี่ฟิล์ม
แพ้ดีกว่า
เรามันผู้ชนะ
เราแพ้ดีกว่า
มันเป็นเกม
พี่มีน้ำใจ
พี่ เพื่อความอร่อย
เดี๋ยวเทรนเนอร์ดูรายการแล้วเทรนเนอร์จะด่าเอา
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราวิ่งเอาพี่
ผม
สงสารตอนวิ่ง
ผมกินแทนไหมครับพี่ฟิล์ม
พี่ขอเป็นไก่แล้วกันอะ
นี่คือเริ่มก่อน
ไม่เป็นไรเขาไม่กินเดี๋ยวเรากินเอง
ข้าวกะเพรา
ข้าวกะเพรา
เฮ้ยเฮ้ย
นี่มันสูตรโรย
อุ้ยดูดิดูดิเอ้ยเอ้ยห้องน้ำไปทางไหนครับ เฮ้ยเอาละพอดี เฮ้ย โอ้ย
ไม่เป็นไรพี่
พี่ใจดีพี่ใจดี แบ่งให้พี่ใจดีไม่เอาเหรอ
จะทำไหมเพื่อน
อ่ะ
ไม่ต้อง
พอ
กินกับไข่
พอเป็นกระแส
เดี๋ยวมันเป็นกฎกติกาไง
เรามีน้ำใจ
เอาเลยพี่
เขาบอกว่า
มันเป็นกติกา ให้จริงปะให้กินจริงปะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เนี้ย
ไม่เห็นได้กินจริงเลย
เขาพูดขนาดนี้แล้วอ่ะอู พิซซ่าก็มีตั้งเยอะอูแบ่งน้องบ้าง
โอ้ยอร่อยปกติกินอยู่แล้ว
อุ้ยขอบคุณครับ
พี่ขอโทษนะเอิญ
ให้ไปเลยให้ไปเลยให้ไปเลย
ว้า
ว
เฮ้ย
เอาสปาเกตตี้ไหมคะ
น่ารักจังเลยครับ
เฮ้ย
ดูเหมือนผู้แพ้จะสบายกว่าผู้ชนะ
ไม่ต้องตักเองด้วยใช่ไหม
กัดไม่ออก
นี่กินแบบ จุก
กดอะไรขนาดนั้นน่ะต้าอู ใครชอบกินพิซซ่าบ้าง
ผมไอ้บอยชอบกินคอหมูย่าง
จริงนะไม่เอาไม่เอา
ใช่บอสชอบกินคอหมูย่างพี่จำได้
ไม่เอาไม่เอา
ทำไมอ่ะ
อร่อยเกินไปไงอยากเก็บไว้ผู้พี่กินคอหมูย่าง
ทำไมอ่ะ
ฮะ ไม่ได้แพ้แต่มันขยาดพี่พูดทำไมพูดทำไม
พูดแล้ว
เฮ้ยใครให้ตักเองอ่ะ
มันวางไว้ข้างหน้า
เขาต้องให้คนอื่นตักให้ไม่ใช่เหรอมอนเราเป็นผู้แพ้
วางไว้ข้างหน้า
เห็นมีไข่ต้มไหมพี่นึกว่าเป็นจานผู้แพ้
จะมีใครใจดีแบบหยิบพิซซ่ากินสักคำไหมนะ
ฉีกให้
โอ้โห เฮ้ย
ใจร้ายเนาะใจร้ายเนาะเอาไปแต่แป้ง
ทั้งคำ
ชิ้นกินเข้าไป
ทั้งชิ้น
ห้ามขายห้ามขายห้ามหล่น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 
นี่คือกฎของผู้แพ้
อะไรอะไรก็กฎของผู้แพ้หมดแหละ
ก็แพ้ไง เราแพ้ไม่ใช่เหรอ
ก็จริง
จริงไม่เคยกินข้าวด้วยกันเลย ผมขอลองทานหน่อยดิ
เอาเยอะไหม
เอาเยอะครับ
ก็ไปแย่งเขากินอาหาร
เนื้อวัวนะ
จริงเหรอ
เป็นเนื้อวัว
อันนี้คืออาหารคลีน
ใช่ครับ
อยากกินด้วยได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
พอตักกรุณา
ตักเองได้เลยครับ
อันนี้คือพี่ต้องสั่งต่อมื้อหรือว่าเขาสั่ง
พี่สั่งทีแบบเป็นวีคครับแล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้แล้วก็เอามาเวฟ อย่าเลย
อย่าโยนเข้าตัวเองนะ
อ้าว อ้าว
มันตกไปได้ยังไงอ่ะ
มันไม่ตกครับเพราะขามันหัก
มันลุอุ้ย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  มันลุอุ้ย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 
ประกาศตามหาคนหายไม่รู้ไปไหน
โอ้ โอ้
ขาหักครับ
บอสเจ็บไหม
บอสเจ็บไหม
บอสเจ็บหรือเปล่า เราไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับขอบคุณที่เป็นห่วงกันจริง
อุ้ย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 อะไรเนี่ย
เจ็บไหม
โอ้โห
เอารถเจ็บไหม
เป็นอะไรกันวะเนี่ย
บอสหนึ่งสองสาม
อุ้ยอุ้ย
ผิดทางเพื่อนผิดทาง
นาทีแล้วหนึ่งสองสาม
พี่พิมพ์เจ็บไหมเจ็บไหม
เอิญหนึ่งสองสาม เฮ้ยเอิญเล่นอะไรเอิญเอิญโอ๊ย
พี่โอ
อิ่มกันแล้วเราทำอะไรต่อพี่
แต่ระหว่างนี้เราก็จะกินกันไปเรื่อยๆแต่ว่าภารกิจต่อไปครับ
ยังไง
เรายังขาดสมาชิกหนึ่งคน
ครับ
ที่เราพูดไปต้นรายการ
ใช่ไหมพี่
นั่นก็คือ
คุณรัชตะ
รัชตะ
ใช่ซึ่ง ก่อนเข้ามาเนี่ยเราจะไป แอบในบ้านให้ปรับเปิดเข้ามาเฮ้ยนี่วะเฮ้ยไปไหนหมดน้องไปไหนหมด
เฮ้ย
อย่างนั้นเลยใครโดนจับได้คนนั้นแพ้ แล้วเดี๋ยวระหว่างนี้นะครับก่อนจะมาเราก็จะกินข้าวกันให้เสร็จแล้วก็สลายตัว
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือวันนี้เราไม่มีแม่บ้านทุกคนต้องล้างจานเอง
ใช่มาแปลว่าผู้แพ้ก็ล้างจาน
เย้
หรอ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมล้างให้ก็ได้ครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวนะถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอย
เป็นช่วงเวลาของเรานะครับคือการนอนกลางวันเพราะว่าเรายังเด็กกันอยู่
พี่จะทำอะไรอ่ะ
นี่ล้างเศษอาหารการคลีนจานที่ดีที่สุดคือการที่ทำให้จานมันสะอาดตั้งแต่แรก เช็ดโต๊ะ
เป็นไงล่ะ
เฮ้ยคนดีคนดี
เป็นไงล่ะ
แช่แน่
การล้างจานแบบถูกต้องมันต้องล้างแบบทุกอย่าง ปกติต้องล้างสองรอบนะฮะ
ไม่ต้องหลบหรอกเห็นแล้วได้ยินเสียง
ดึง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 
ไม่ได้นอนจริงๆหรอกเลย กูก็อุตส่าห์หนีมาอยู่ตรงนี้ก็ยังตามกันมาอีก
เฮ้ย สะอาดดังเอียดอะ ครับแล้วเอาจานที่เราล้างเสร็จแล้วเนี่ย ลงมาล้างน้ำเปล่าตรงนี้ เป็นไงทีมเวิร์ก
ทีมเวิร์คครับ
ไอ้หนุ่ม
แล้วเปิดทีวีได้ไหมเล่นละครเร็ว
มา
เปิดละคร Across the Sky เปิด Across the Sky
ฉันรักเธอนะของขวัญ ฉันก็รักนายเหมือนกัน
แล้วเราเล่นกันอย่างนี้เหรอ ฟ้องพี่บอยแน่
สู้ไปด้วยกันนะ
ร้องเพลงร้องเพลงมีอะไรที่เป็น
ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับฉัน มึงแอบดูของขวัญร้องเพลงวะ เธออาจได้เจอกับคนที่เธอไม่คาดฝัน
เออเออ
หน้าต่างมันก็เป็นกระจกปะกระจกก็แปลว่าใครมาก็ได้
ใครดูก็ได้
เพราะอาจ
นี่ดู อันนี้คือจานที่ ล้างเสร็จแล้ว นะครับ จริงๆต้องมีผ้าถ้าครบสูตรเนี่ยต้องมีผ้าเช็ดจาน
และ ในป่านั้น ก็มี คุณชาย เทียนหยด เดินเข้ามา น้ำเสียงฝีเท้าของเขา เป็นเสียงว่า ปิ้ง ปิ้ง
คนเดินอะไรเป็นเสียงติ้งติ้งวะ
เทียนหยดไง แล้วสักพักเขาก็ไปเจอกับหนูตัวนั้น ไอ้หนูจิ๋ว ไอ้หนูจิ๋วนี่ทำไมมันน่ารักจังเขาก็คิดในใจ เขาก็เดินเข้าไปมองตากับหนู ปิ้ง
มันก็ตกหลุมรัก
ปิ้ง ตกหลุมรักกับหนูจิ๋ว นิทานเรื่องนี้เป็นนิทานที่ชื่อว่าเทียนและจิ๋ว
เรื่องนี้นะครับสอนให้รู้ว่าพี่ฟิล์มไม่ควรมานอนตรงนี้นะครับผม
พี่ว่าพี่ก็มานอนคนแรกนะ พี่ก็มาก่อนใครนะ
หนูก็แค่ มาเล่านิทานให้ฟัง
อ๋อเหมือนใหม่
พี่ไปแกล้งเขาเดี๋ยวเขาเอากล้าม
เฮ้ย
เขาต่อยหรอก
เดี๋ยวเขาเอากล้ามปูหนีบแบบ
เด็ดพี่ต้องนอนยังไงนอนท่ายังไงพี่ฟิล์มนอนท่ายังไง
ขอท่าพระเอกหล่อ
ขอท่าพระเอกหล่อ
ท่าพระเอกหล่อๆ
ขอท่าในแม่อยู่มีไหมพี่
ระหว่างนี้
อยากรู้ว่าแบบ
เอิญเชื่อว่า
ในแม่อยู่พี่นอนยังไงอะมา
ให้กูนอนเถอะ
คือแบบแค่ท่านอนก็คือแบบ
อันนี้คือ
ท่ากาย
อันนี้คือหนาวเหรอ
ไม่เขารำคาญ
พี่ฟิล์มหนาว
เขาหนวกหู
เขาหนาวเขาก็เลยเอาหมอนมาปิดเนี่ย
มา
งั้นเดี๋ยวช่วยปิดนะเดี๋ยวหนูช่วยปิดพี่
เดี๋ยวช่วยปิด
คือมันหนาวไง
หนาว
ผ้าห่มไม่ใช่
ให้เหมือนบ้านพี่รู้สึกเหมือนบ้านป่ะ comfort รู้สึก comfort ป่ะ
อะไรนะ
comfort
comfort
comfort โอ้ยสงกรานต์งามแท้แลตะลึง
หนี
โอ้ยมันเปียกเนี่ย
โอ้ยหนีแล้ว
หัวเราะอะไรอะ
สงกรานต์
สงกรานต์
นี่เสื้อแบรนด์เขานะบอกเลยว่ากันน้ำยิ่งกว่าอะไร
กันยุงอันเนี้ยกันยุง
มึงดูผมกูด้วย
ดีกว่า
หลานจ้าหลานเรา
ไม่เกี่ยว
ไอ้พวกเด็ก
พิมรักเด็ก
รักเด็กครับ
ใช่
แต่ไม่
ไม่คุณเล่นเหรอ
ประกาศตามหาคนหายไม่รู้ไปไหนขโมยหัวใจผมไปใครก็ได้ช่วยทีเธอคนนี้ไปอยู่ที่ใดเนี่ยเธอใจร้ายของใครที่ไหนถึงจะได้ตัวเธอมาไปฟังไม่ดีกว่าเอาไว้ก็ว่ามาเข้าใจไปก็ใจเรามาแลกกัน
เอ๊
หูไม่ดีเหรอ
เล่นเพลงนี้ดีกว่า
พี่ทำให้
คุณน่าจะร้องได้ เทียบรถด้วย
ดีขึ้นยัง
หุ้ยปวดหูโล่งเลยค่ะ
โทษนะเมื่อกี้โดนปาด
เอาเหรอพี่ไม่ค่อยจะรู้เท่าไหร่
ในหูไม่ดี
เอา
ราคา
เดี๋ยวว่าตอนนี้ก็คือเราล้างจานเสร็จแล้ว
ใช่ครับ
และเปียกเลยเนี่ย
อยากอิ่มเลยพุงป่องเลย
ไหน
ฮะ
ไหน เฮ้ยมาแล้ว
มาแล้ว
แต่ว่าเราต้องไปแอบใช่ปะ
ตัว secret ของเรา
จริงปะเนี่ย
เราไปแอบ
ผมไม่รอแล้วผมไป
ยังไม่อธิบายเลยจะบอกว่าใครที่โดนจับคนสุดท้ายแม่แจก 1,000
เฮ้ย
ไม่ทันแล้วพี่
แล้ว 1,000 จะต้องเป็นคนสุดท้ายนะครับผมขอตัวไปแอบก่อนนะครับ
สวัสดี เอ้าเขาไปอยู่ตรงนี้
มีใครอยู่บนเพดานหรือเปล่า ความในบ้านนี่หมายถึงเฉพาะในบ้านใช่ไหมอยู่ไหนกัน ถ้าไม่มีตรงนี้มันก็ต้องเป็นชั้นสองแล้วตอนเด็กๆผมเล่นแบบซ่อนหาบ่อยมากเลยนะ
เรามากินหมูกระทะกันดีกว่ามากินข้าวเย็นกัน
ข้าวโพดอร่อย
โคตรต้มอร่อย
พี่ฟิล์มบอกพี่ฟิล์มคุมอาหารอยู่ปะ
ก็คุมนี่ไงครับ
คุมอยู่ว่าจะให้ใครกินจะไม่ให้ใครกิน
ใช่